พร้อมที่จะออกเดินทาง วันนี้ไปทางไหนมาเนี่ย
เพื่อขึ้นโน่นผู้อยู่แล้วผู้
ฝนตกแห้งอยู่วะ
ว้ายบ่บ่เฮ็ดล้นพุ่นแล้ว
บ่ เอาสวัสดีพี่น้องปอปายสู้กูสุขคนครับ วันนี้เป็นวันที่รอคอย ถ้าฝนอยู่เป็นเดือนๆล่ะ
จะค่อยรอบ่ค่อยรอค่อยรอค่อย
เออวันนี้ฝนตกแห้งๆเขาไปหาอึ่งกันครับเบิ่งว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน
น่ะ
เพราะว่าคนลั่งไปเมื่อกี้ก็ประมาณสิบกว่าคันละรถโอ้
มาดิ
ที่เห็นนะ ไปเบิ่งไปชมด้วยกันครับผม เอาตอนนี้เขาก็มาฮอดมองอึ่งเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกทั่วฟ้าอีกแล้ว น้ำหมดเถิงครับดินแห้งของข้องอยู่มั้งเนี่ย เห็นแต่เขียดปาดนี่ มันต้องมีน้ำขังแถวนี้ถ้ามีน้ำขังอึ่งมันห้องแล้วป่ะนี่ ตาย มองนี่ ดินแห้งเขารออยู่ห้องผมมีห้องน้ำ โอ้เขียดปาดบูดเขียดปาดนะ ปกติก็คือหนองนี่แหละครับหนองอึ่ง โอ้ย เสียเที่ยวอีกแล้วจะมันไปตกทางไหนฝนก็ได้ ตกบางอย่างแห้งหนึ่ง นี่แหละมันคำนวณบ่ถูกจะมันตกมองใด มันก็จะเข้ารูปแบบเก่าเลย จะเครียดอยู่ซัง เครียดอย่างเก่าไว้ก่อนแล้วนี่ มันบ่เห็นอึ่งเลย มันอึ่งเก่าเครียดนี่ละ <coughs> แน่ๆได้แน่ๆ อีกหนึ่งตัว เขียดอีโม มาพอให้ เอาเขียดอีโมแน่นอนที่สุด พอได้ปิ้งได้ป่น เขียดขาคำ แม่ไข่ซ้ำได้แน่ๆ จบ บับ ตัวแรกแห้งมันครับ จับเขียดได้ มันไม่น้อยๆแล้วเพิ่งมาเห็นเรื่องยาง ตัวเดียวเขาหลอกบ่ห้องบ่แห้งยัง เอา จัดเรียบมันนี่ ปาดก็เอา ของแท้ <laughs> ของแท้เก่าตัวนี่ จะจงมันน้อยทำไมนี่ เอามัดมันนี่ บ่เขียดปาดบ่ปาดโมบ่โม ต้องพี่น้องเอ้ย คาดจะได้ก็ได้ จับคู่กันอยู่ <laughs> คู่หนึ่ง เอาอืม อืม โอ้ยอย่าว่าสมาธิเอาซะเลยนี่ หนึ่งคู่ ยังงามนะครับ หนึ่งคู่เอาซะเลยเอา นี่ น้ำมีอยู่โซนนี่ แต่บ่ได้ยินเสียงห้องเลย ได้ละสามครับ โอ้ยเสียงครับโผล่มาเนี่ย ได้หนึ่งตัว มาตามเสียงครับ นี่ครับพี่น้อง มาตามเสียงอีหลี <laughs> สี่ห้าตัวละอีกตัวนึง เปิดเสียงล้อครับมามาอีหลีไหม ทั้งที่ น้ำก็น้อยนึงแต่ว่า มองนี่มีน้ำอยู่ แต่บ่ได้ยินเสียงอึ่งห้อง เลยเปิดเปิดเสียงล้อ มาอีหลีสี่ตัวห้าตัวแล้ว เอา เดี๋ยวนั่งอ้อยอยู่นี่ละ หนึ่งตัว เออ มันได้ยินเสียงมันออกมาอีหลีไหม เอาสะก่อน ตัวหนึ่งครับ เอา โอ้ได้หลายตัวเลย เปิดเสียงอ้อยครับ อ้อยต่อไป เอาอีกหนึ่งตัว บ๊อบเขาให้นี่ มัน ฝนทำท่าสิตกมันเลยออกมาอีก อึ่งยางครับอึ่งอ่าง เอาเพิ่มเติมครับ กิจิโม เมื่อกี้กูยังเห็นมึงอยู่เลย นี่ไง <laughs> โอ้ ตกตากูก็เป็นตัวนี้ อ่าไง เขียดอีโม ปุ๊บ ตามมาติดติด <laughs> เขียดอีโม เบิ่ง เบิ่งผลงานของมื้อนี้ ได้อึ่งเจ็ดแปดตัว ที่เหลือก็เป็นเขียด ได้เท่าไรเอาเท่านั้นแหละครับบ่ไหวละกลับละ มันเงียบเกิน เสียงห้องเสียงหยังก็บ่มีเขียดก็หายากอยู่ ปีที่มันได้เอากลับบัดนี้ แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะผู้อึ่ง คันบ่เปิดอ้อยเอาก็บ่ได้ ครับครับ